The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไง แล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้
เราต้องหาความฝันของเราให้เจอ แล้วก็ทำตามความฝันของเราให้ได้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆก็ตามที่จะทำให้เราไปไม่ถึง เราก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยก่อนปี
ครับ
1979 เนี่ยนะครับก่อนการเปลี่ยนการปกครองในอิหร่านเนี่ยเป็นพันธมิตรกันอย่าง เหนียวแน่นนะครับเพราะว่า
โอ้
อิหร่านก็ไม่ได้เป็นเขาถือว่าเป็นนอนอาหรับ อิสราเอลก็คือนอนอาหรับไม่ใช่อาหรับดังนั้น อาหรับทั้งหมดนั้นได้รวมตัวกันในการที่จะทำลายอิสราเอล แล้วก็อิสราเอลก็ไปพึ่งอิหร่านในการที่จะหาพันธมิตร แต่ว่าพอตั้งแต่ปี 1979 เป็นต้นมาการปฏิวัติอิหร่านนั้นได้เกิดขึ้นเนี่ย อิหมัมโคเมนีได้ประกาศว่าศัตรูอันร้ายกาจที่สุดของมนุษยชาติและก็โลกมุสลิมก็คือระบอบไซออนิสต์ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานั่นแหละนั่นก็คือความเป็นศัตรูจากมิตรกลายมาเป็นศัตรูจนจะตั้งถึงวันนี้ 46 ปีนะครับวันนี้เป็นปีที่ 46 แล้วก็ได้มีการต่อสู้ แบบลับ แบบตัวแทนกันมาอย่างตลอดมานะครับในช่วง 40 กว่าปีเนี่ยแล้วก็ในปีนี้ 2025 เป็นการ ยกระดับนั่นก็คือการ ต่อสู้การโจมตีสงครามแบบ face to face ก็คือเป็นการเผชิญหน้ากันอย่างที่เห็นวันสองวันนี้นั่นเองนะครับเป็นศัตรูกันมายาวนานแล้วนะครับนั่นคือในเรื่องของอุดมการณ์แล้วก็ในเรื่องของทางด้านของมิติ ความ ทางด้านศาสนาที่มองว่าระบบไซออนิสต์นั้นเป็นระบบของการกดขี่ในการทำลายล้างมนุษยชาติไม่ให้ มีความสันติให้เกิดขึ้น ในโลกใบนี้มีการกดขี่ในระบบต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นคือในเรื่องของประวัติศาสตร์ ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นได้มองซึ่งกันและกันนะครับ